21 ธันวาคม 2566 นะ วันนี้อากาศเย็นเนาะหนาวถึงขั้นหนาว นะ ที่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี้ พวกเราอยู่เป็นจำนวนมากเนาะ แต่ว่า หลวงตาก็รู้สึก พอใจเนาะซึ้งใจ ที่เห็นพวกเรา ทุกๆคนพุทธบริษัทหรือเพื่อนๆผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะที่มีความใส่ใจในตัวเราเองเนาะ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ธรรมะ รู้แล้วไม่ลงมือทำก็ไม่มีความหมาย นะเรียกว่าเป็นผู้รู้ไม่ใช่เป็นผู้เข้าถึงนะ คำสอนนะ หรือเรียกว่าพระธรรมนี้ถ้าเรารู้แล้ว ไม่นำเอาคำสอนนั้นลงมือทำก็ไร้ผลนะไร้ประโยชน์ นะ เพราะฉะนั้นธรรมจะทรงคุณค่าของหัวใจดวงนั้น เราก็ต้องน้อมนำเอาธรรมะนี้ไปลงมือปฏิบัติ นะ ไม่ต้องพูดถึงว่าหลวงตาพูดอะไรหรอกว่าต้องพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร นะ นั่นแหละนำเอาธรรมะนั้นนั่นคือวิธีปฏิบัติคืออานาปานสตินะ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก อยู่ทุกกิริยาบถนะตั้งแต่ตื่นนอนมาดูลมนะ นั่งคุยกับเพื่อนเวลาเพื่อนคุยเราก็นั่งดูลมซะ นะ อย่าเพลิดเพลินไปกับสัญญาอารมณ์ความคิดเนาะ ให้รีบขวนขวายช้าตอนนี้อายุเราเนี่ยนะมันหลับไปมอดไปทุกวันทุกวันเนาะ นะ หรือจะเอาตัวเองไม่รอดนะ พวกเราเกิดมานะ เกิดมาตายเนาะทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย นะ ไม่มีหรอกถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิดเนาะ นะเพราะสาเหตุของการตายก็คือการเกิดนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นการเกิดก็ต้องมีการเจ็บการแก่นะการตาย นะ ทุกอย่างมันทุกข์พอแรงอยู่แล้ว เนาะ เกิดมาไม่ว่าทุกข์ทางกายหรือทุกข์ทางใจนะ เกิดมาเนี่ยก็มีโรคมีภัย นะ พอโรคหรือธาตุสี่นี้มันประกอบด้วยพืชซากพืชซากสัตว์ ที่เรากินเข้าไปเห็นไหม มันเลยประกอบด้วยอาหารของเชื้อโรคเนาะ นะ เพราะฉะนั้น ใจเราเนี่ยมันเสพอารมณ์นะมันติดอารมณ์ เราเรียกว่าเวทนาทางใจเนาะ การขัดใจ นะเป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก นะ <coughs> ผู้ใดขัดใจฝืนใจ ตัวเอง จะเรียกว่าฝึกนะ ผู้นั้นคือผู้ไม่ประมาท นะ ทุกวันนี้ นะ ศาสนาเราของเราเนี่ยเดินทางมาถึง เรียกว่า จะปลายพุทธันดรแล้วก็ว่าได้ แต่ศาสนา หรือธรรมะไม่เคยล้าสมัย นะ ถึงจะไม่มีศาสนาธรรมะก็มีอยู่แล้วเพราะการเกิดมีอยู่แล้วทุกข์มีอยู่แล้ว นะ <coughs> ทุกข์เพราะความอยากหรือเรียกว่าทุกข์เพราะตัณหา ทุกข์เพราะความไม่อยากเรียกว่าวิภวตัณหา นะ มีแต่ทุกข์เห็นไหม ทุกข์ไม่อยากตายทุกข์ไม่อยากป่วยเนี่ยเรียกว่าวิภวตัณหา ภวตัณหาทุกข์เพราะความอยากเป็นอยากมี นี่เรียกว่าภวตัณหา เพราะฉะนั้น มันมีแต่ทุกข์ นะ ที่ว่าสุขนะ ทุกข์มันลดลง นะ เพราะฉะนั้นการเกิดนี่แหละคือทุกข์เห็นไหมพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ นะ แต่บุคคลใด ยังไม่เห็นทุกข์ยังไม่เข้าแจ้งในทุกข์ไม่รู้แจ้งในทุกข์ก็ยากยิ่ง นะ นะ ก็จะเพลิดเพลินไปกับสัญญาอารมณ์นะ เหมือนในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระธรรมเทศนาครั้งแรก ก็พูดถึงเรื่องทุกข์ พูดถึงเรื่องขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อุปาทานขันธาทุกขาอุปาทานขันธ์นี่แหละคือตัวทุกข์ นะ เพราะฉะนั้น อุปาทานตัวนี้ไม่ใช่เกิดอยู่ตลอดเวลา อุปาทานตัวนี้เกิดที่หลัง ถ้าเรามีสติมีปัญญาเราก็จะเห็น ว่าการปรุงนี่แหละคืออุปาทานความปรุงนั่นแหละคือความยึด นะถ้าไม่ปรุงก็ไม่ยึด สัญญาผุดขึ้นถ้าเราไม่ปรุงมันก็ดับลงนะมันก็ไม่มีภพคือไม่มีทุกข์นั่นเอง นะ นั่นแหละเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทก็จะขาดลง นะ ถ้าการเกิด100 ครั้งถ้าเรามีสติหรือไม่ปรุงสัก30 ครั้งก็เรียกว่าภพชาติสั้นลง30ภพเห็นไหม ถ้าไม่ปรุง40 ครั้งก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อมีสติรู้เท่าทัน นะ ต่อไปก็จะเห็นเกิดดับเกิดดับเกิดดับแสดงว่า ภพชาติ นะ แทบไม่เกิดแล้วตอนนั้น นะเห็นไหมถ้าเห็นเกิดดับเกิดดับเรียกว่าอภิญญายะ รู้ยิ่งรู้ยิ่งอภิญญายะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเห็นไหมนี่ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพูดไว้ การเห็นความคิดความเห็นจิตที่เกิดขึ้นหรือดับลงต่อหน้าต่อตานี่แหละเรียกว่าอภิญญายะ ในทางอภิธรรม16ที่เขาขยายมา ในภาษาญาณ9ญาณ16ก็คือพังคานุปัสสนาญาณ พังคานุปัสสนาญาณก็เห็นความพังทลายลงไปของซึ่ง ความคิดนี่แหละ ของภพของชาตินี่แหละ นี่เมื่อมีสติมีปัญญาที่มีกำลังรวดเร็วแล้ว นะ เห็นแค่เหลือบเห็นนี่พังไปหมดเกิดดับเกิดดับเกิดดับเรียกว่าอภิญญายะ นะ ถ้าเลยอภิญญายะไปนี่ก็เป็นสัมโพธายะ เห็นไหม สัมโพธายะเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมรู้พร้อม ความรู้พร้อมหรือพวกเราชอบเรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ อันเดียวกัน เมื่อสติมีกำลังเป็นมหาสตินะ เรียกว่ารู้พร้อม ทีนี้เกิดไม่ได้ นะ จิตเกิดไม่ได้ความคิดเกิดไม่ได้ ความปรุงแต่งเกิดไม่ได้ ก็เรียกว่าสิ้นภพสิ้นชาติ สิ้นชรามรณะ นั่นแหละเรียกว่าสัมโพธายะ รู้พร้อม ถึงขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็เรียกว่านิพพานายะนั่นแหละคือนิพพาน นั่นแหละคือการไม่เกิดนะ นี่เห็นไหมมันไม่ได้ยากเลยถ้ายากพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนหรอกแต่เราไม่ได้เชื่อพระองค์นะเราไปเชื่อสังขารเชื่อกิเลสตัณหาตัวเอง เป็นความเห็นของตัวเองนะว่าโอ้ยสงสัยอยู่เรื่อยเห็นไหมนิวรณ์มันรบกวนอยู่เรื่อยเป็นคลื่นรบกวน เป็นม่านบางๆที่บังพระสัทธรรมไว้คือบางความจริงได้เรียกว่านิวรณ์ห้า ตัวที่เปิดเกมก็คือวิจิกิจฉา ความคิดนี่แหละนะ คิดสงสัยนะจริงหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถามตัวเองตอบตัวเองนี่ เรียกว่านิวรณ์วิจิกิจฉา นะ ถ้าไม่มีความสงสัย ก็คือไม่มีความคิดแล้วนะ ความสงสัยก็หมดไปเองแหละถ้าไม่คิด จริงไหมเพราะไม่คิดมันจะไปสงสัยอะไร ฮะจริงไหมล่ะ ถ้าคิดอยู่ก็เริ่มแล้วตั้งคำถามอยู่เรื่อย ตั้งคำถามก็คือหาปัญหาอยู่เรื่อย ปัญหาก็คือคำถามเขาเรียกปัญหาสร้างแต่ปัญหาให้ตัวเองอยู่เรื่อย เราก็จะไปค้นหาคำตอบอยู่เรื่อยเนาะ อย่าลืมนะคำถามนั่นแหละคือคำตอบ เมื่อมันถามขึ้นมาให้รู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยมันคิดอีกแล้ว นี่เห็นไหม นี่ เรียกว่าเห็นคิดเห็นจิตนี่แหละเห็นความคิดดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมดูกายก็คือดูลมหายใจเข้าออกนะดูความคิดก็คือดูจิตนะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างอยู่ตรงนี้การเกิดภพเกิดชาติอยู่ตรงนี้นะ มีคำถามไหม
มีคำถามครับหลวงตาครับ
มึงไม่เอาไม้ให้อ้วน ฮะ
<laughs> คำถามจากคุณรักกันครับกราบหลวงตาค่ะหนูตั้งสัจจะสวดมนต์ตลอดชีวิต พอเจอคลิปหลวงตาเลยเปลี่ยนมาอยู่กับลมแทนแบบนี้เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นอะไรมีแต่ความเจริญนะ เมื่อเช้าเนี่ยกูเถียงกับ อ้วนตั้งแต่ตื่นนอนมาแล้ว ตั้งแต่ตื่นนอนก็ซัดกันแล้วไอ้อ้วนเมื่อเช้าเถียงเรื่องศาสนานี่นะ มันบอกว่าถ้าไม่มีปฐม มันก็ พูดถึงเรื่องปฐมเบื้องต้นอยู่ดี นะ หลวงตาก็เลยถามว่า แล้วระหว่างพระธรรมวินัยกับพระอรหันต์อะไรเกิดก่อนกัน ก็พระอรหันต์เกิดก่อนนะ อย่าลืมนะ300-400 ปีนะค่อยบันทึก แล้วใครล่ะเป็นคนจดจำมา ตำราเนี่ยใครล่ะเป็นคนเขียนขึ้นพระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนตำรานะ จริงไหม อ้าวถ้าไม่อาศัยหนังสือ แล้วจะไปอาศัยอะไรอ้าว สมัยก่อนไม่เห็นมีหนังสือแล้วอาศัยอะไรอาศัยสติปัญญานี่แหละ เข้าไปถึงศีลถึงธรรมได้ นะจริงไหมล่ะ ทุกวันนี้ไม่ใช่มีวินัยอย่างเดียวนะไม่ใช่มีพระธรรมวินัยอย่างเดียวนะ จำไว้ถ้าไปดูในตำราจริงๆอภิธรรมมีอภิธรรม เห็นไหม มีพระธรรมก็ดีวินัยก็ดีอภิธรรมวินัยก็ดีนะ อภิวินัยเห็นไหม หนักเข้าไปอีกนะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ จริงไหม อภิธรรมอภิวินัยเห็นไหม ขยับไม่ได้เลยนะพระเนี่ยที่มาบวช ฮะ เหมือนมหาสมัยก่อนก็มีนะมหาแต่ไม่ได้ไปเรียนบาลีไม่ได้ไปสอบนะ พระมหากัสสปะอย่างเงี้ยเห็นไหม ทุกวันนี้ต้องไปเรียนวินัยมหาเยอะแยะจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ก็ซัดกันตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมา ใครอ้วนเหมือนเช้าเนี่ย นะ ก็ดีนะอันนี้เถียงกัน นะ
หลวงตาขอเข้ามาครับพอดีเห็นตำนานเขาว่าพระพุทธเจ้าองค์แรกนะมีอายุ 80,000 ปีแสนปีเราไม่ต้องสร้างบารมีแล้วก็ นั่งก่อนตรัสรู้นี่ประมาณ 5,000 ปีถึง 50,000 ปีเลยนะครับหลวงตา
อันนั้นตำราแล้วใครเป็นคนเขียนล่ะมันเกิดทันเหรอ จริงไหมเราไม่ต้องไปเถียงเรื่องตำราเลย จริงไหมหลวงตาก็เลยถามว่าตอนกูไปปฏิบัติธรรมเนี่ย20 กว่าปีเนี่ย มึงเชื่อไหมกูไม่ได้เชื่อพระเจ้าเลย กูเชื่อครูบาอาจารย์ไปอยู่กับหลวงปู่องค์นั้นองค์นี้จริงไหม ท่านก็ไม่ได้สอนอานาปานสติเนี่ย จริงไหม ท่านไม่ได้สอนอานาปานสตินะ กูไปที่ไหนท่านก็พูดถึงเรื่องแต่ข้อวัดเรื่องวินัยนะ กูไม่เห็นสอนธรรมะเลย ฮะ จริงไหมล่ะ ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่สอนเลยนะ เขาก็จะพูดถึงแต่เรื่องข้อวัด จริงไหม พูดถึงแต่เรื่องข้อวัดข้อปฏิบัติแต่ไม่ได้บอกว่าอานาปานสติเลยนะ20 ปีนะ จริงไหม จนวันหนึ่งกูทนไม่ได้กูทุกข์กูก็เลยมากำหนดลมหายใจเข้าออก ฮะ เมื่อปี57 58นี่เอง แล้วกูไปทำอะไรอยู่ล่ะ20 กว่าปีปฏิบัติเนี่ย เพราะตำราไง ตำราอย่างหนึ่ง พอไปเข้าไปอยู่ในวัดครูบาอาจารย์ก็มีจะบอกว่าให้ทำข้อวัด ฮะตื่นตีสี่ ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ฮะ กวาดลานวัดทำอย่างนั้นอย่างนี้มีแต่ข้อวัดมีแต่วินัยมีแต่ธรรมนะแต่ไม่เคยบอกว่าไปดูลมหายใจนะต้องฝึกอานาปานสตินะต้องเอาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีเลยนะถ้าทางนั้นกูก็คงไปไกลแล้วล่ะ จริงไหมล่ะ มีปี57เนี่ยนะ กูว่าเฮ้ยทำไมกูทำมาตั้ง20 ปีทำไมไม่ก้าวหน้า อยู่ดีๆกูก็ระลึกถึง เอาลมหายใจเข้าออกดูพอฝึกอารมณ์ลมหายใจเข้าออก กลับมีความเปลี่ยนแปลงในร่างกายในจิตใจนี้ได้ดี เอาไปเอามาก็ซัดอานาปานสติเข้าเต็มที่เห็นไหม แล้วมันหายไปไหนล่ะที่สิ่งมาปฏิบัติมาทั้งที่เราอ่านพระไตรปิฎกมาทั้งเล่มทั้ง 4-5 เล่ม จริงไหมแล้วก็ไปกราบหลวงปู่องค์นั้นไปอยู่กับท่านวันสองวันนะ ท่านก็ให้กูขัดตั้งแต่ศาลา ขัดตั้งแต่กุฏิจริงไหม ต้องทำวินัยอย่างนั้นอย่างนี้นะต้องทำข้อวัดอย่างเงี้ยไม่เห็นสอนอานาปานสติกูเลยจริงไหม เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราไปเอาแต่ตรงนั้นมันก็เลยช้าไงเห็นไหม หลวงตาถึงบอกว่าเอาธรรมะพระพุทธเจ้าเลยอานาปานสติมาฝึกมาหัดเลยนะอย่าไปเสียเวลาเลยสิ่งไหนพระพุทธเจ้าไม่สอนอย่าไปเสียเวลาเลยนะ ข้อวัดที่จริงวัดก็คือปฏิบัตินี่แหละ นะซัดมันไปเลยนะจำไว้ นะอย่าไปยั้งมันนะอย่ามานั่งเสียเวลาเปลืองข้าวอยู่นานก็เปลืองข้าวนะให้มันตายตายไปซะตายวินาทีนี้กับตายพรุ่งนี้มันก็ตายเหมือนกันแหละ นะจริงไหมล่ะมันจะต่างกันตรงไหนกับตายวันนี้กับพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเลยนะ ตั้งสตินะ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องไปรู้อะไรมากรู้แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกจบพระไตรปิฎกแค่นี้เนาะ
หลวงตาขอคำถามของคุณวรพักษ์ครับ กราบนมัสการหลวงตาครับขอความเมตตาเรื่อง คำว่าเป็นอยู่โดยชอบด้วยครับ
เป็นอยู่โดยชอบคือเป็นอยู่ด้วยการมีสติเนี่ย ทุกวันนี้สติเรามีไหมมีจะมีน้อยไม่มีกำลังพอ ถ้าคนเสียสติก็คือคนบ้าใช่ไหม ทุกวันนี้เราอยู่ทรงอยู่มีสติทุกคนนะแต่สติมันมีน้อยเหลือเกิน นะหลวงตาเคยอุปมาจิตเกิดเนี่ยไวยังกับพยับแดดหลวงตาอุปมาให้เห็นง่ายๆว่าความคิดเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ย เหมือนรถเนี่ยวิ่ง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่สติเรา20เอง มันเลยไม่ทัน ถ้าเราเจริญสติหรือเหยียบคันเร่งรถขึ้นมา120เท่ากันนั่นแหละเรียกว่าจิตเห็นจิตจิตในจิตเรียกว่ารู้เท่าทันคือแบบนี้เพราะฉะนั้นฝึกสติตัวเดียวนี้ก็คือการเป็นอยู่โดยชอบนะถ้ามีสติแล้วไม่ต้องไปห่วงเรื่องอะไรเลยนะจำไว้ เพราะฉะนั้นการเป็นอยู่โดยชอบคือการมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกนี่แหละโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์จำไว้
หลวงตาจากคุณไผ่สีทองครับ
ไผ่สีทอง
ขอความ ช่วยเหลือหรือคำแนะนำหน่อยครับ
โอ้โหไผ่สีทองเนี่ย กูระลึกถึงตอนเป็นเด็กเลยนะ รู้ไหม หนังเรื่องไผ่สีทองสมัยก่อนยังไม่เป็นหนังเป็นละครวิทยุ นะ ไผ่สีทองคณะเกศทิพย์นี่นะ ก่อนจะเล่นละครฉายหนังเขาจะ มีกลอนไง กลอนของไผ่สีทองแต่ง หลวงตายังจำได้นะ ไผ่สีทองเขาว่าอะไรรู้ไหม จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ปีกว่า ตาที่พบศพตาพาประสาน ตาที่ศพคอยล่อทรมาน กว่าจะพบแววหวานในดวงตา ถ้าถามว่าข้ารักมากแค่ไหน จะขอให้สัจจาภาษาซื่อ หัวใจพร้อมถอดวางกลางฝ่ามือ แล้วยื่นถือให้นางอย่างวางใจ ก็เขียนได้แค่นี้แหละที่รัก มันใช่หนักกมลทนไม่ไหว ถ้าหากรักอยู่ที่เนื้อได้ที่ใจ จะเชือดให้กากินจนสิ้นกาย ไผ่สีทองนี่
จำได้
นี่ชื่อไผ่สีทองแสดงว่าตั้งมาจากหนังเรื่องนั้นเนาะ
เป็นหนังใช่ไหม
เป็นหนังเมื่อก่อนเป็นละครวิทยุคณะเกศทิพย์เนาะ
ฟังแต่เสียงเหรอครับหลวงตา
ฟังแต่เสียงนะ ตอนนั้นกูอายุ13 ปีหรือ12 ปี13 ปี ก่อนกูจะ ไปลงเบ็ดเนี่ยมันจะมาทุ่มหนึ่งพอดีกูต้องมาฟังก่อน <laughs> ไผ่สีทอง อันนี้พูดถึงระลึกถึงความหลังเนาะ
ครับเป็นคำถามของคุณไผ่นะครับหลวงตา ครับคุณไผ่เขาขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำครับผมโดนผีพลายหลอกทุกคืน ต้องทำยังไงครับ
ก็แนะนำผีพายนั้นให้มาหลอกหลวงตาซะนะ ที่วิธีแก้ไขผีพายเอ้ยมาหลอกหลวงตาอย่าไปหลอกไอ้ไผ่นะ แค่นั้นนี้แหละอย่าไปกลัวมันเลยมันจะมาหลอกได้ไงมึงอะหลอกมันกลางก็ได้เนาะ ผีอะไรจะไปหลอกแต่มึงไม่เห็นมาหลอกกูเลยเนาะ มึงอย่าไปกลัวมันเลยนะหลอกมันแทนก็ได้ นะ อ้าว
หลวงตาขอคำถามสุดท้ายครับ
มีคำถามสุดท้ายอีกแล้ว
จากคุณ ชุด
ไผ่สีทองอีกแล้ว
คำถามจากคุณชุลีครับอยากจะถามว่าถ้าเราไม่ต้องการนิพพานหรืออะไรทั้งนั้นแต่เราต้องการ ชีวิตนี้อยากมีชีวิตดีๆมีเงินมีทอง ไม่ใช่เพื่อนฝูง เพราะว่าถ้าเราไม่มีเราจะเผื่อแผ่กับคนอื่นได้อย่างไร
อ๋อฮะ มันก็พูดถึงว่าถ้ามึงอยากมีเงินทองมึงก็หาเงินทองสิเนาะจริงไหมล่ะถ้ามึงอยากได้ความดีความดีไม่ใช่มีเงินมีทองนะ จำไว้มึงต้องแยกแยะนะ คนดีคนมีเงินมีทองไม่ใช่คนดีนะ จริงไหมล่ะไม่ใช่คนดีเสมอไป นะ คนดีไม่ได้ถึงคำว่าคนรวยนะ จริงไหม คนดีไม่ได้หมายความว่าคนมีความรู้นะ คนเรียนสูงก็ไม่ใช่คนดีเสมอไปนะจริงไหมเพราะฉะนั้นความดีถึงไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดไม่อยู่ที่ฐานะอะไรเลย ฐานะของใจที่ดีต่างหากเนาะที่ประเสริฐต่างหากที่มีแต่ศีลแต่ธรรมถึงเรียกว่าดีถึงไม่เบียดเบียนไงจริงไหมเพราะฉะนั้นอยากรวยเงินก็หาเงินนะจริงไหม อยากทำความดีก็ทำความดีไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ได้ จริงไหม เพราะฉะนั้นมันเลยยากที่จะไปแยกแยะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีต้องมองดูหัวใจตัวเองว่าตัวเองดีหรือยังเนาะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไปหลงตัวเองนะ นะจำไว้มันต้องอยู่ในความถูกต้องไม่ใช่ถูกใจนะบางทีเนาะความถูกใจอาจไม่ถูกต้องก็ได้เนาะ
เขาอยากช่วยเหลือคนอื่นแต่เขาไม่มีเงินไงครับ
อ๋อมึงก็อย่าไปช่วยเหลือมึงไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีช่วยเหลือคนอื่นได้ไง ฮะ จริงไหมล่ะมันอยากเฉยๆนี่จริงไหม มึงเลยทุกข์ไง <laughs> จริงไหมล่ะ ช่วยตัวเองก่อนกูก็บอกแล้วไง แต่ช่วยตัวเองไม่ใช่ไปช่วยแบบอื่นนะ <laughs> จริงไหมโอ้โห ช่วยตัวเองไม่ใช่เข้าห้องแล้วจัดการนะไม่ใช่ช่วยตัวเอง <laughs> คือเอาตัวให้รอดก่อนเนาะเหมือนคนว่ายน้ำเป็นก่อนค่อยช่วยคนตกน้ำตายได้จริงไหมล่ะไปตกน้ำได้แต่ตัวเองอ่ะยังเอาตัวไม่รอดก็ยังสะดอดไปรักใครเขาเพียงสายันว่านะ <laughs>
หลวงตามีขอความช่วยเหลือจากไลฟ์สดมาครับ
ช่วยเหลืออะไรอ่ะ
จากตัวเรายังไม่มี ผมเอาสร้อยพระไปวางไว้ไหนจำไม่ได้รบกวนหลวงตาช่วยดูให้หน่อยครับว่ามีคนเอาไปหรือยังอยู่ครับสาธุครับ
อ๋อถ้ามีคนเอาไปก็ไม่อยู่นะถ้าไม่มีคนเอาไปมันก็อยู่ที่เดิมแต่มึงหลงหาไม่เจอเฉยๆเนาะกูยังบอกเลยว่า คนดีน่ะมีอยู่มาก นะแต่คนหายากนะคือคนหายนะจำไว้นะ ของกูก็หายเหมือนกันกูยังจำไม่ได้เลยกูจะไปช่วยมึงได้นะจริงไหมล่ะ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วไอ้น็อตสุดท้ายแล้วนะมึง
ครับผม
แหมสักกูสุดท้ายอยู่เรื่อยเลย มีคนดูไหมเนี่ย
350ครับ
อ๋อ ยังมีคนดูอยู่ ไผ่สีทอง <laughs> อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวานาสีริสะนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลังสาธุ เกือบอร่อย